ช่อง 7 สีร่วมกับ เสนอรายการฉลาด..ประหยัด ทุกคนทราบดีว่ารถติดแก๊สนั้นประหยัดเงินเยอะทีเดียวครับแต่กลัวว่าจะมีกลิ่นแก๊สในห้องโดยสารเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญมีคำตอบครับ
โดยปกติแล้วนะครับการติดตั้งระบบแก๊สนั้นในห้องโดยสารจะไม่มีกลิ่นแก๊สเข้ามารบกวน ซึ่งก็เป็นเหมือนกับการใช้งานระบบเชื้อเพลิงน้ำมันทั่วๆไปนะครับแต่ในกรณีที่ระบบแก๊สขัดข้องหรือท่อแก๊สนั้นเกิดรั่วนะครับระบบจะทำการตัดเข้าสู่การใช้งานของระบบน้ำมันทันทีโดยอัตโนมัตินะครับ และเพื่อความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยครับคุณควรตรวจเช็คระบบแก๊สตามระยะเวลาที่กำหนดครับเช่นทุกๆ3หรือทุกๆ6เดือนนะครับ เท่านี้ก็มั่นใจได้แล้วละครับว่าจะไม่มีกลิ่นแก๊สเข้ามารบกวนในห้องโดยสารของคุณครับ
สนับสนุนโดย Energy Reform